พรบ THACCA ตาม deadline เนี้ยเสร็จกี่โมงครับและอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนของคณะกรรมการด้วยอาจจะเป็นการเอื้อผลประโยชน์กับกลุ่มคน คนใดคนหนึ่งก็ได้ครับขอบคุณมากครับ
ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ามีข้อห่วงใยในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนอันนี้ผมต้องกราบเรียนด้วยความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมกับทางคณะอนุกรรมการทุกชุดนะครับอย่าให้เขาเสียกำลังใจนะครับวันนี้เขาเสียสละมาร่วมงานกับภาครัฐเพื่อที่จะขับเคลื่อนภาคธุรกิจของตนเองแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในเรื่องนี้เองเนี่ยเราก็ติดตามครับหากจะมีเรื่องที่จะเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนจริงแน่นอนว่ากลไกของทางราชการในการสกรีนโครงการเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่กลไกในเรื่องของการดูคำขอของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงบประมาณเช่นสภาพัฒน์กลไกในการที่จะมาสกรีนในเรื่องของตัวงบประมาณผ่านทางสภาผู้แทนราษฎรผ่านทางวุฒิสภาและกลไกในการติดตามกำกับการใช้จ่ายงบประมาณไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานเช่นปปชปปทหรือว่าสำนักงานตรวจเงินเหล่านี้เป็นกลไกตามระเบียบปกติซึ่งผมเชื่อว่ากลไกยังมีศักยภาพและสามารถฟังก์ชันสามารถที่จะติดตามการใช้งบประมาณได้ขอความกรุณาอย่าเพิ่งติดป้ายว่ามีความทับซ้อนหรือว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันใดๆต้องยอมรับครับว่าในกลไกเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการให้ความสำคัญกับภาคเอกชนเพราะว่าภาคเอกชนเนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งโดยโครงสร้างของซอฟต์พาวเวอร์ในปัจจุบันเนี่ยที่สามารถเสนอความเห็นว่า pain point ของเขาคืออะไรในภาคธุรกิจและก็นำเสนอรูปแบบของโครงการที่จะเป็นประโยชน์และจะสามารถผลักดันให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจนั้นๆซึ่งแน่นอนครับอันนี้เป็นความฝันของพวกเราที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคือการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนในการร่วมกันขับเคลื่อนธุรกิจเมื่อเขาได้ให้ข้อเสนอแนะมาแล้วแน่นอนครับว่าคำขอทั้งหมดก็จะตกมาอยู่ที่ส่วนภาครัฐปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่สำนักงบประมาณแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดจะได้รับการอนุมัติในประเด็นแรก2คือแน่นอนว่าต้องมีโครงการที่เป็นการริเริ่มโดยภาครัฐที่จะเสริมเข้าไปอีกเพิ่มเติมเราก็จะได้เห็นกันในรายละเอียดเมื่อถึงเวลาที่งบประมาณเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรขณะนี้เนี่ยตัวพรบเรื่องของ THACCA เองอยู่ในช่วงของการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญซึ่งมีระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับหลังจากนั้นก็จะได้ส่งตัวกฎหมายนี้เข้าสู่คณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบหากมีความเห็นชอบก็ต้องส่งคณะกรรมการกฤษฎีกาครับเพราะนี่คือขั้นตอนตามกฎหมายที่จะต้องดำเนินการให้ครบถ้วนแล้วจึงจะส่งสภาผู้แทนราษฎรหวังอยู่ว่าจะสามารถมาถึงสภาแห่งนี้ในสมัยประชุมถัดไปก็จะได้มาพิจารณาแล้วก็จัดตั้งโครงสร้างของตัว THACCA ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และแน่นอนครับท่านสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้ยังจะสามารถให้ความเห็นในเรื่องของกลไกการเดินหน้าองค์กรที่จะเรียกว่า THACCA ได้อีกมากในวาระถัดไปนะครับ